มีลุ้น มีลุ้น เที่ยวสองจะระเบิดขึ้นณบัดนาว
เมื่อกี้เมื่อกี้
แน่ ลงพายแล้ว
หลงพายแล้ว
ลงพาย
กรรมการสะบัดธงลงน้ำก่อนกินข้าวกลางวันจะกินข้าวอร่อยหรือไม่นี่ไม่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือสิงห์ปทุมตัวเล็กเจอกับร่องน้ำเงินกระทิงแดงเพชรนาวาไล่บดไล่เบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างก็ยี่น้ำแต่เป็นฟองไฟฟักเอาแล้วเว้ยเขาว่าร่องน้ำแดงดีตอนออกดีตอนออกแต่ตอนปลายก็ดีตอนกลางๆก็เสียเปรียบร่องน้ำทุกคนแต่ถ้ามองตามสายตาตอนนี้ยังหนีไม่ออกก็คือเรือสิงห์ปทุมไล่ขยี้แล้วก็กระทิงแดงเพชรนาวาเพชรนาวากอดได้แต่ว่าสิงห์ปทุมยังหนีอยู่แต่จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาว่าในปลายเสียต้นแต่ต้นเสียปลายแต่ฝีพายบอกกูพายตอนไหนก็เหนื่อยตลอดย่านเลยเว้ยเพราะว่าเรือที่นี่มันมาชาใจในอารมณ์ดูที่ว่าคู่นี้ผ่านมาหนึ่งร้อยไม่ได้ดูตามสายตาในขณะนี้เรือดีสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมเอาแล้วเว้ยเพชรนรงค์สารพาผ่านมาสองร้อยไม่ได้ใครอยู่ใครไป
ใครดีใครอยู่ใครตกใครไปดูที่ว่ากระทิงแดงเพชรนาวาเป้าหมายมีแล้วเพื่อนทองในขณะนี้ที่นำมาข้างหลังนั่นคือสิงห์ปทุมที่มาพอ
ว่าแล้วระยะสุดท้ายเหมือนเดิมครับควักออกก็คือในน้ำกระทิงแดงเพชรนาวาได้ตะกี้ตะไคร้แล้วเบียดมาสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมกดไปไปได้เบียดมากดไปไปแล้วอยู่ต่างคนต่างสับต่างคนต่างต่างคนต่าง
เอาละครับประมาณ สี่สิบ เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรนอกเหนือครับสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะแซงได้ไหมและแล้วกระทิงแดงก็เข้าเส้นชัย
กรรมการ